แซ่บ แซ่บคือเก่าครับ <laughs> สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูลวกแมงกะพรุนครับ จุแมงกะพรุนครับ <laughs> และก็ย่างครับ ย่างหนวดหมึกครับ ย่างหนวดหมึก ย่างหลายจนไม้มันหักแล้วครับ ทีแรกไม้มันยาวครับ นี่ครับ ย่างหนวดปลาหมึกครับ ย่าง ถ่ายรูปกันด้วยครับ <laughs> มาแซ่บๆ นำกันครับผม จัดเลยครับ บ่เว้าหลาย ผักเฮากะ เขาเอิ้นอีหยังล่ะ อันแดงๆ นี่ ผมก็จำบ่ได้แล้วครับ แรดิชบ่หรืออีหยัง <laughs> มา มาครับ เอาใดก่อนดีล่ะ ใส่ละตะเกียบ แมงกะพรุนก่อนครับพี่น้องครับ แมงกะพรุนก็บ่หลายแล้วครับ ได้มาหน่อยนึงครับ เพิ่งจะลวกเสร็จครั้งแรกในชีวิตผมครับที่ว่าลวกนะ ผมก็ลวกบ่เป็นปานใดดอก ผมก็ลวกมั่วๆ ไปครับ จักลวกนานหรือลวกเร็ว ลวกแบบไหน ผมเอาจุ่มๆ ลง ผมก็เอาขึ้นเลย ยังบ่ได้ซิมเลยนะครับ ว่าจะเค็มหรือบ่เค็ม <laughs> แซ่บๆ ด้วยกันครับผม เข้าท่าครับ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ ได้การครับ แจ่วก็แซ่บ เข้าท่าอยู่ แซ่บครับ แคบหมู <laughs> เข้าท่าอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งดูหนวดหมึก ทีแรกมันก็ฮ้อนอยู่แล้วครับ เย็นหมดแล้ว เฮ็ดคือเขาเจ้าเฮ็ดเบิ่งก่อนนะ แซ่บ น้อยข้างมัน <laughs> หนวดหมึกครับ มีฮอดหน่อไม้ครับ หน่อไม้ต้ม แซ่บ แซ่บคือเก่าครับ <laughs> แซ่บๆ นำกันครับ แมงกะพรุนครับพี่น้องครับ กึดกึดกึด แซ่บๆ นำกันครับ มื้อนี้เมนูกินดีดอกครับ บ่ได้กินกับข้าว <laughs> บ่มีข้าว บ่ได้ไปซื้อข้าวครับ อยู่หอพักคือเก่า <laughs> แซ่บนำน้ำจิ้ม <laughs> โอ้ แซ่บๆ ครับผม แมงกะพรุนเด้อครับ บ่แม่นสไบนางเด้อ <laughs> เห็นขาวๆ เอาครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้วครับ จบคลิปครับ เหลือแต่หมากอันนี้กับผักครับ <laughs> สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนะครับผม ช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม ไปแล้วครับพี่น้อง